Yeah.
ออเดอร์แรกของวันนี้ครับ
รวมครีมมันโถแล้วก็น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะขอบคุณค่ะคุณค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ ไปแล้ว let's go ไลน์แมน3397ครับ
รอสักครู่นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ ไป let's go ไปไป โอเค ครบนะครับ ยังเหรอ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปแล้ว let's go no no ร้านจอด โอเค ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้ว let's go ไปไป โอเคครับ โอเค ขอบคุณครับไปแล้ว let's go ไปไป